สวัสดีค่ะ พราวนะคะ ตอนนี้เนี่ยพราวอยู่ที่ Outlet by Club 21 ค่ะ ที่ Central Village คืออันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า Outlet แห่งแรกของไทยนะคะ รวมแบรนด์ไว้เยอะมากแล้วก็ลดสูงสุดถึง 90% เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยพราวจะช้อปปิ้งอะไรได้บ้างค่ะ เฮ้ยเชิ้ตเหลือ 2,400 ได้ด้วยเหรอ จริงเหรอ อันนี้ราคาดีมาก 6,500 ลด 80% 1,300 บาท ได้ไหมคะ เฮ้ย ถูกมาก ถูกมาก 5,000 ได้ 3 ชิ้นน่ะ สุดยอด หรือเราใส่นิดไปทะเล ก็สวยไปอีกแบบ ดูราคาก่อน 32,500 ลด 80% 6,500 อุ๊ย หนูเอาเลยชุดนี้ หุยอันนี้ราคา 120,000 นะคะ จากมานี่ลด 90% ก็เหลือ 12,000 โอ้โห เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้พอจำได้มันเป็นตัวรันเวย์ เอ้ย อันนี้มานี่เหมือนกันนะคะ คือมันมีแบบ layer มันมีลาย แล้วมันมีสีที่เด่นมาก จาก 85,000 ลด 70% 25,500 อ่ะโอเค ก็คุ้มค่าถ้าจะแบบใส่ไปงาน ก็คือวันนี้เราแบบว่า happy มาก คือเราไม่คิดว่าเราจะได้ของเยอะขนาดนี้ เป็นที่ที่สาวนักช็อปทุกคนต้องมาแล้ว ใครไม่มาเนี่ยคือพลาดมาก ที่ Outlet by Club 21 นะคะ ที่ Central Village ค่ะ โอเค ขอไปเดินช็อปต่ออีกสักรอบหนึ่งค่ะ ไปแล้วค่ะ